โดนเลย สองโลแปด สวัสดีทุกคนนะครับ อ่ะ เจอหมายที่จุดน่าสนใจอีกแล้ว โห ดูดิ ฝั่งนู้นนะ เดี๋ยวลงมาตีข้างล่างดีกว่า มันจะได้ อุ้ย เกือบหงายท้อง มันจะตีใกล้ๆหน่อย จะไม่ต้องหวดไกลนะครับ นู้น ฝั่งนู้น แนวน้ำตื้น ตามหาปลาช่อนนะครับ นู้น คลองในน้ำแห้งอีกแล้ว ก็แล้วแต่อารมณ์ บางทีมาน้ำเต็มคลองเลย รอบนี้มาน้ำแห้งครับ ก็เกือบเกือบแห้ง เว้ย มีตัวมีตัว น้ำแห้งคลองนะครับ เล่นปลาช่อนดีมาก เมื่อกี้มีขยับน้ำอยู่ มับไหมตรงนี้ มีขยับน้ำทำท่าจะกัดอยู่แต่ว่า ป่ามันน่าอยู่ใต้ป่าไปแล้ว หืม เดี๋ยวนะ ดูเหยื่อได้นะครับ ดีตัวเบ็ดมันพลิกครับ เดี๋ยวไปติดหญ้าเดี๋ยวพลาดโอกาส ไอตัวที่มันทำท่าจะกัดมากัดเหยื่อเมื่อกี้ นั่นนะนั่นนั่นนั่นมีวิ่งมีวิ่งมีวิ่ง มันมาใกล้แล้วครับ มันมาใกล้แล้ว ตั้งแต่จะตามเหยื่อมาเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็กัด แต่ว่า ผมตีไม่ตรงละ ตีไม่ตรงเฉยเลย เรียบร้อย อยู่อะเนี่ย อยู่อยู่ อยู่ วิทย์ข้ามมาฝั่งนี้เลย วิทย์ข้ามมาฝั่งนี้เลย นี่ครับ เต็มเต็ม วิทย์กระโดดลอยมาเลย ตัวแค่นี้เองอะ ตัวไม่ใหญ่นะ ช่อนแวะ มันขยับน้ำหลายทีแล้ว มันตามเหยื่อมาเรื่อยครับ ปลาบางทีมันหาจังหวะกัดไม่ได้ครับ เพราะว่า มันจะเป็นแบบหญ้ามันเยอะครับ นอกจากแนวโล่งๆครับ นี่ วัดกระเด็นกระดอนมานะครับ ก็เม่นยางแคะครับผม เต็มปากเลยตุงเลย โอ้ ตัวนี้ปลาปากมันฉีกอยู่ป่ะเนี่ย ไม่เป็นไร โอเคครับผม โดนละมากันไม่รู้ปลาช่อนแว้นครับ น่าจะพิการพิการหน่อย ผอมไหมเนี่ย เดี๋ยวขอปลดก่อนแล้วกันนะ ดูมันสมบูรณ์ป่ะ ติดตัวที่แข็งเลยนะ นี่ ตัวนี้ อุ้ย มา ปล่อยไปเลย <laughs> ลงไปแล้ว ปลาจะให้ดูปากมันนะ ปากมัน ปากมันแหว่งไปครับ มันอาจจะโดน โดนอะไรฉีกๆไปครับ แล้วอย่างมันก็มาผอมแล้ว ช่างมัน ปล่อยไปแล้วครับ ลงไปแล้ว โดดลงไปแล้ว เนี่ยครับ เม่นยางแคะครับผม มันไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ โอเคครับผม ก็ มันยังรู้สึกว่ามันจะน่าจะพอมีปลาอีกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวหาตีไปเรื่อยนะ คลองธรรมชาติครับผม กับเม่นยางแคะ สุดยอด เช็คหมาย ขออนุญาตเช็คหมาย เรียบเรียบร้อย เรียบร้อย อุ้ย หลุดเฉยเลยอ่ะ เฮ้ย แสดงว่ามีตัว อืม วัดเน้นๆ ปล่อยสายหย่อนปุ๊บหลุดเลย เฮีย กัดอีกแล้ว กัดไม่โดน ผมกระชากหนีครับ ผมจะกอ รีบกอเก็บปลากัดเฉยเลย งามไส้ จะรีบกอเก็บนะปลากัด อุ๊ย กัดเดียว กัดไม่โดน เฮ้ย เด็ดนะเนี่ย เดี๋ยวรอตีเลย อ้าวไปไหนหมดแล้ววะ ไปไหนหมดแล้ว ตอนนี้ก็มีกัดลูกปลา ฝั่งนี้น้ำน้อยด้วย เอาฝั่งนี้ก่อนตัวหนึ่งก็ได้ กินน้ำจนจะอ้วกกันนะ โดน ตัวนี้อยู่ เขาล่มวะ โอ้ฝั่งนี้กัดตั้งหลายตัวนะครับเดี๋ยวค่อยเล่นมา หลุดไปตัวนึงที่เหลือกัดวัดไม่ติดไม่ใช่วัดครับกัดกัดแบบไม่โดนเหยื่อ ก็เริ่มสังเกตได้แล้วว่ามัน น่าจะมีตัวเนาะ อันนี้ผมลองตีเล่นๆนะเพราะว่าเขา สภาพใหม่อ่ะเขาเปิด เอาหญ้าขึ้นไว้นะ โคตรร้อนเลยสามแปดองศา จะเป็นลมนะ นี่ ตัวใหญ่หลุดไปแล้ว ตัวแค่นี้ <laughs> เต็มปากเลยครับ ก็ลองตีแค่เช็คหมายนะครับมีกัดอยู่สี่ทีหลุดหลุดไปหนึ่งแล้วกัดไม่โดนสองทีนะครับ แล้วก็หันไปตีอีกฝั่งก็กัดเลย เดี๋ยวเจอกันนะครับเดี๋ยวลงไปตีตั้งใจตีละ ก็แดดมันร้อนไงค่อยๆตีไปครับ ตีคร่าวๆก่อนแรกๆนี่ครับเม่นยางแคะ เต็มปากอายะไซส์ ไม่ถึงขีด โอเคครับผมฝากไว้ด้วย สุดยอด แดดมันร้อนครับ แดดมันร้อน ใช้เหยื่อ ดังๆหน่อย รู้สึกว่ามันจะชอบ เล้าๆงานเล้าๆหน่อย จากสังเกตนะจากลงมาที ลองเทสหมายทีแรกนะครับ โดนเลย สองโลแปด โอ้โหไซส์ เห็นไซส์จะอึ้ง มันจะใหญ่ ยังไม่เอาขึ้นด้วยหลุดเป็นหลุด โอ้ย ปากกล้องแทบไม่อยู่ อืมกัดโหดมาก อุ้ย นี่ ยางเด้งขึ้นมานี่ มันสะบัดนะครับนี่ครับ กัดกัดเหมือนไส้ครึ่งโลอะบับบับบับ ตัวแค่เนี้ยพอกัดนี่ครับแรปเตอร์ครับผม ก็ลองเปลี่ยนบรรยากาศนะครับเพราะว่า จากที่สังเกตนะครับผมลากเม่นทีแรกครับลาก ไวๆครับมันกัดดีครับก็เลยเปลี่ยนเหยื่อเอาที่เอาเป็นแรปเตอร์ลงครับนี่ครับได้เรื่องเลย โอเคครับรู้เรื่อง ก็เป็นหมายที่เขาเพิ่งลอกไปได้ไม่นานครับดูจากยาแล้วเพิ่งยังเขียวๆเลย น่าจะวันสองวันนี่แหละ พอดีเลยเป็นคลองนะครับตรงนี้ เดี๋ยวลอง ตอนนี้ก็ไม่มีที่ตีอยู่ก็ได้หมายนี้ก็โอเคละเดี๋ยวลองไล่ๆตีไปเรื่อยนะครับ แรปเตอร์ครับผมฝากไปด้วย ร้อนปั้ง แดดแรง